เริ่มหนึ่งทำสี่ตามเจ็ดนะคะเริ่มหนึ่งทำสี่ตามเจ็ดคืออะไรนะคะยดาให้ดูแบบนี้เลยนะคะเริ่มที่หนึ่งนะคะไปย้อนถามตัวเองค่ะตอนนี้ใครใช้สินค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วบ้าง ตอนนี้ใครใช้สินค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วบ้างนะคะตอนนี้ใครใช้สินค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พิมพ์มาว่าเขาค่ะ พิมพ์มาว่าเขาค่ะยดาจะให้คุณตอบคำถามตัวคุณเองบนเส้นทางสู่ความสำเร็จนี้ค่ะใครที่ทานสินค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วพิมพ์มาว่าเขาค่ะ นึกออกไหมนี่มันคือระบบระเบียบที่ทำให้คุณเดินตามไปสู่เส้นทางของความสำเร็จที่คนสำเร็จเขากลั่นกรองนะคะวิธีการให้คุณแล้วนะคะโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะคะแสดงว่าคุณผ่านหนึ่งข้อแล้วเห็นไหม วันนี้นะคุณกำลังทำช้อยข้อสอบชีวิตตัวเองนะคุณผ่านหนึ่งข้อแล้วนะคะและยดาถามกลับอีกอย่างหนึ่งตอนนี้คุณเป็น diamond แล้วหรือยังคะ ตอนนี้คุณเป็น diamond แล้วหรือยังคะถ้าคุณเป็น diamond แล้วพิมพ์มาว่า diamond ค่ะ พิมพ์มาว่า diamond ค่ะ พิมพ์มาว่า diamond เพราะอะไรรู้ไหมคะเริ่มที่หนึ่งทำไมเราต้องใช้สินค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะคุณจะเป็นหน้าร้านด้วยตัวของคุณเองค่ะคือเป็นผลิตภัณฑ์ของผลิตผลที่คุณทานน่ะนึกออกไหมทานแล้วเห็นผลลัพธ์คนจะเห็นหน้าร้านคุณจากตัวคุณค่ะสองทำไมคุณต้องเป็น diamond นะคะเริ่มหนึ่งที่คุณต้องใช้สินค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วต้องเป็น diamond เพราะถ้าคุณไม่เป็น diamond แสดงว่าคุณก็ไม่ได้ใช้สินค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงคะ นึกออกไหมแสดงว่าคุณจะไม่มีสินค้าในมือแล้วคุณจะบอกว่าคุณใช้สินค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ยังไงเพราะตำแหน่ง diamond คุณจะใช้สินค้าหลากหลายตัวที่คุณซื้อขึ้นมาแล้วใช้เองค่ะแล้วการเป็น diamond นะคะมันมีผลดีกับตัวคุณยังไงเพราะคุณจะได้รับรายได้นะคะเงื่อนไขที่บริษัทจ่ายให้กับคุณเนี่ยทุกข้อค่ะ ทุกข้อค่ะแต่ถ้าวันนี้เราเป็นตำแหน่งบอลนะคะข้อที่สองเราก็ไม่ได้ นึกออกไหมข้อที่สามเราก็ไม่ได้นะคะข้อที่หนึ่งเราได้ค่าแนะนำจริงๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สองเราก็ไม่ได้จนชั้นถึงชั้นที่เจ็ดเราก็ไม่ได้ แล้วสุดท้ายคนที่เสียผลประโยชน์คือใครคะคือตัวคุณไหม คือตัวคุณไหมคะ เขาต้องการให้คุณได้รับผลประโยชน์เต็มๆแต่คุณไม่เอาอ่ะ คุณไม่เอาอ่ะคุณมีเงื่อนไขต่อความสำเร็จของคุณน่ะคุณไม่ได้ต้องการความสำเร็จของคุณจริงจังอ่ะ นึกออกไหมแล้วคุณอยากจะได้ความสำเร็จก็แค่อยากได้ค่ะ แต่ไม่ได้ต้องการมันนะคะตอบคำถามตัวเองนะคะยดาจะไม่ตอบคุณนะคุณจะตอบตัวเองแล้วคุณจะรู้ว่าเนี่ยคนสำเร็จเขาบอกให้คุณทำอะไร ถ้าคุณทำตามโดยไม่มีเงื่อนไขคุณสำเร็จแน่นอนนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ